โรคตาแห้งเป็นปัญหาที่สำคัญของบุคคลวัยทำงาน มีทั้งที่แสดงอาการและไม่แสดงอาการ ผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ มักมีอาการรุนแรงจนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ มีสาเหตุหลัก สอง ประเภท คือ หนึ่ง จากการมีปริมาณน้ำตาน้อยเกินไป สอง จากการระเหยของน้ำตามากเกินไป อาการของภาวะตาแห้งรุนแรงได้แก่ ตามัวลง เคืองตา เยื่อตามีการอักเสบแดง การตรวจตาพบกระจกตาไม่เรียบ รูเปิดของเมโมเมียนอุดตัน ร่วมกับการมีขนตาเก ผู้ป่วยกลุ่มนี้หากไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้กระจกตาเป็นแผลได้ เกิดการติดเชื้อหากรุนแรงมากอาจทำให้สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้ โดยหนึ่งในวิธีการรักษาผู้ป่วยตาแห้ง ชนิดรุนแรงเพื่อเก็บความชุ่มชื้นไว้ภายในลูกตา นั่นคือการครอบ Moisture Chamber ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการหายของแผล หรือป้องกันการเสื่อมของผิวกระจกตา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Moisture Chamber กันค่ะ Moisture Chamber ทำจากพลาสติกใส ชนิดโพลีเอทิลีน สามารถมองเห็นจากภายในและภายนอกได้ ใช้สำหรับผู้ป่วยตาแห้งที่ไม่มีการติดเชื้อที่กระจกตาเท่านั้น โดยการครอบ Moisture Chamber อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ หนึ่ง Moisture Chamber จำนวน สอง ชิ้นได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง Moisture Chamber ชั้นใน จะเป็นชิ้นที่มีการเจาะช่องตรงกลางเป็นวงรี โดยวัดจากขอบเข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร ส่วนที่ สอง Moisture Chamber ชั้นนอก ใช้ Moisture Chamber แบบปกติที่ไม่ต้องเจาะช่องกลาง สอง พลาสเตอร์ชนิดไมโครปอร์สีขาว ขนาดความกว้าง หนึ่ง นิ้ว ตัดให้มีความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร สอง เส้น และความยาว แปด เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น และพับขอบด้านบนของพลาสเตอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการแกะเพื่อล้างทำความสะอาด สาม พลาสเตอร์ไมโครปอร์ขนาดความกว้างครึ่งนิ้ว ตัดให้มีความยาว สิบสี่ เซนติเมตร จำนวน สอง เส้น และพับขอบด้านบนของพลาสเตอร์ เพื่อให้ง่ายต่อการเปิดตา สำหรับวิธีการครอบ Moisture Chamber หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด และเช็ดทำความสะอาดตาข้างที่จะทำการครอบด้วยสำลี ชุบน้ำเกลือปราศจากเชื้อ พร้อมทั้งสังเกตตาของผู้ป่วยว่าไม่มีอาการตาแดง มีขี้ตามาก ขี้ตาสีเขียวเหลือง หากมีอาการให้งดการครอบ Moisture Chamber แล้วมาพบแพทย์ทันที สอง นำ Moisture Chamber ชั้นใน วางครอบบริเวณดวงตาของผู้ป่วย โดยให้ส่วนของขอบชิดตรงสันจมูก ส่วนขอบโค้งอยู่ด้านนอกบริเวณหางตา สาม ปิดไมโครปอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วที่เตรียมไว้ดังนี้ ขนาดความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร เส้นที่ หนึ่ง ปิดส่วนขอบโค้งด้านนอกบริเวณหางตา ชิดขอบของ Moisture Chamber เส้นที่สอง ปิดส่วนขอบตรงของ Moisture Chamber ด้านสันจมูก อาจใช้กรรไกรตัดเป็นแฉก เพื่อให้พลาสเตอร์แนบติดไปกับผิวหนัง เพื่อป้องกันไม่ให้มีรอยรั่ว ขนาดความยาว แปด เซนติเมตร เส้นที่หนึ่ง ปิดบริเวณด้านบนเหนือคิ้ว เส้นที่สอง ปิดด้านล่างบริเวณโหนกแก้ม เส้นที่สาม ปิดด้านนอกบริเวณหางตาถัดจากไมโครปอร์ขนาด สิบสอง เซนติเมตร เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สี่ ปิดด้านในใกล้สันจมูกถัดจากไมโครปอร์ขนาด สิบสอง เซนติเมตร เส้นที่สอง จากนั้นใช้นิ้วมือกดพลาสเตอร์แนบกับ Moisture Chamber ให้มากที่สุด สี่ ครอบ Moisture Chamber ชั้นนอกทับ Moisture Chamber ชั้นใน แล้วปิดด้วยไมโครปอร์ขนาดครึ่งนิ้วดังนี้ เส้นที่หนึ่ง ปิดด้านบนหางตาจากบนลงล่าง เส้นที่สอง ปิดด้านบนหัวตาบริเวณสันจมูก ห้า เมื่อต้องการหยอดตา ป้ายตา ให้แกะพลาสเตอร์ชั้นนอกด้านบนที่พับไว้ เปิด Moisture Chamber ชั้นนอกออก หยอดตาผ่านช่อง Moisture Chamber ชั้นใน ภายหลังหยอด ป้ายตาเสร็จ ปิด Moisture Chamber ชั้นนอกกลับเหมือนเดิม หลักการสำคัญในการครอบ Moisture Chamber คือการป้องกันไม่ให้มีรอยรั่วของอุปกรณ์ ระหว่างภายในและภายนอก เกิดความชุ่มชื้นของตา และคงไว้ให้ได้นานที่สุด โดยสังเกตได้จากการเกิดไอน้ำภายใน Moisture Chamber ตลอดเวลา เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงที่สุด สำหรับวิธีการทำความสะอาด Moisture Chamber ควรทำความสะอาด Moisture Chamber ด้วยสบู่และล้างออกด้วยน้ำสะอาดทุกวัน วันนี้เราก็ได้รู้จัก Moisture Chamber และวิธีการใช้แล้ว ท่านสามารถนำวิธีการทั้งหมดนี้ไปใช้กับผู้ป่วยที่ดูแล หรือกับตนเอง เพื่อให้การรักษาได้ผลดีที่สุด และป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ